เอา
ว่าแล้ว แม่อ่อนเถอะเนาะ
โอ้โหขาดอ่ะ Hello my friend
This
This มัน
5 นาที Good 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 good
Good
อร่อย เขาว่าไงว่าอร่อยไหม เอ๊ะ
Thailand
ไอ้
ฮะ
ไทยแลนด์ อีท
นะครับวันนี้ ช่างยุทธพาไปไหนนะครับ
ไปขุดมันครับไปขุดมัน นะคนนี้นะ
ขุดมันนะครับ
ขุดมันครับ
ขุดมันกี่นาทีครับ
5 นาที แต่คิดว่าน่าจะเป็น5 ชั่วโมงก็ได้นะ
ขุดมัน5 นาทีนะครับ
ประมาณ5 นาทีครับ
นี่นะครับ
เขาบอกว่ามี
คนอื่นเขาออกกำลังกายกันครับนี่เดินถืออะไรก็มาก็ไม่รู้เขาตกใจกันหมดนะครับ
เดินผ่านสนามฟุตบอลเขานึกว่าจะ ดูแบบโอ้โหสุดยอดเลย
เบียโน
โน่ เสี่ยวเบียร์ย่างเดียวเลย
เพื่อนขอเบียร์กินนะครับ
แลกอะไรนะ เชียงเชียง
ทำไงนะทำซ่าไง
เชียงเชียงเชียง
ขอ
โอ้แม่
เบียร์แล้วไปทำนิ้วนะ
มันอย่างกวนน่ะเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรมันให้เราอะไรอย่างเงี้ย เชียงเชียงว่ะ
โอ้ตาย
โอ้ย เอาที่ตัวนั่นนะ
เนี่ยนะครับเป้าหมาย เจอแล้วนะครับ
เจอแล้วครับเจอแล้ว
วันนั้นเดินมาวิ่งออกกำลังกายครับ เจอของกินครับ
มัน5 นาทีครับเราจะจับเวลาว่า5 นาทีจริงๆหรือเปล่า
เอา
เอ้า
ไม่เนี่ยแบกไปเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ดูไป โอ้
เข้าไปได้ไหม
เคยจริงๆว่ะ
ฮะ
เต็มเลยว่ะ
นี่ละครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะครับ
ของแท้
ประมาณ5 นาทีครับ
ไปไง
แม่นสายไฟเขาพละน้อง
ลงไหม
จับเข้าไปในนี้ก็ซอดตาย โอ้นี่นะครับ
เหยียบได้ไหมเนี่ย ได้
โอ้ พี่ว่าน่าจะเป็นส้วมนั่นที่มันเหยียบอยู่
ใช่ไหม
ถ้าลุลงไปนั่นกูไม่เอาคืนนะ
เอาเนี่ย เนี่ย
นี่มีห่อนหนูวะ หนูมากินอย่างนี้วะ
เอาละครับไหนเจอไหม
เฮ้ยนี่
ต้นมันนั่นน่ะ
ต้นเนาะที่หัวไม่สูง
นี่งัดเลยเนี่ย
นี่นะครับเราจะมาสอน การ ผู้ใดปลูกอ้อยปลูกมันก็บอกนะเด้อครับเด้อเขาเฮ็ดจังไหน
นี่
โอ้ดึงแบบปลูกอมอ้อยปลูกมันใช่ไหม
งัดเลย เฉาะไปแล้วก็งัดเลย
ดึงแบบเราถอนใช่ไหม
มันดึงไม่ขึ้นหรอกต้องเอาอันนั้น
เฮ้ย
เอา <laughs> นั่นเห็นปะหนัก
ขาดเครื่อง
เอานั้นเจาะไป
ตอนไหน
นั่นแหละปีเตอร์นะ
เอาตรงนี้นะ แม่งหมาเยี่ยวตรงนี้แล้วกูจะดึงได้ยังไงวะ โอ้ย มึงว่าจะได้ไหมเอก
ได้
โอ้ย ของขุดก็มีนะ
ขุดเข้าไปเลยกึกเข้าไปเลย
โอ้มันก็ถูกหัวเราอะ เดี๋ยวดูก่อน มีระเบิดบนนอกพี่น้อง มีคนมาวางระเบิดไว้บนนอก <laughs> ตรงไหนเมื่อกี้
แค่นั้นแหละ เอ้าไหนล่ะ
หายไปไหนวะ
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่
จึ๊ก ใส่แล้วงัดงั้นน่ะ
มันมีหัวว่ะ
มีปะ
นี่
ยัง
มันจะมีหัวยังไงเนี่ย
ไหนลองงัดดูไหม
โอ้ ไปแล้วนะครับ
ดินแข็ง นั่นแหละ เอ้าไหนมันน่ะ
ไหนมัน มึงจะมีหัวยังไงเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยแล้วมันหายยังไงวะ โอ้มันหนามีวะ
ตรงนี้ไม่มีหรอก ถ้ามีเจอแล้ว
ขุดออกนะครับ โอ้ยมันที่ถือหัวมัน ครับ โอ้โหหัวขาดหมด นั่นขาดตรงนั้น นี่นะครับ เราจะลองเอาไปทำ ของหวานนะครับอยู่ตรงนั้นแหละมันขาด
ใส่ล่ะ
โอ้ช่างเอกดึงแรงเกินไปนะครับ หัวขาดเครื่องเลย
อ้าวไหนวะ
คุณไม่ดู นี่นะครับ
โอ้นี่
ถ้าเป็นโจรก็เป็นโจรป้านะครับ
เอ้าไม่ใช่ด้วย
ว่าแมน นี่นะครับกำลังหาอยู่ช่างเอก โอ้นายอยู่บักโจกมาเนาะ นี่เจอหัวแล้วหัวหนึ่งนี่ งัดออกเลย ซ้ำนี่นะเขาเฮ็ดกินนะ
เนี่ยมันขาดไป
นี่นะครับ มัน5 นาทีเขาว่า แสดงว่า5 นาทียังไม่เจอนะคิดว่า เอาไว้ก่อน5 นาทีนี่คือความหมายคืออะไร เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยขุดให้ดูนี่นะครับเริ่มเจอแล้วครับ4 นาทีกว่าๆครับ เกือบ5 นาทีแล้วครับ
ใช่5 นาที
นี่นะครับกำลังเอามือขุดอยู่ หัวมันนี่ครับ เขาเรียกว่ามัน5 นาที แต่ตอนนี้4 นาทีกว่าแล้ว นี่ <laughs> ฮ่าฮ่า ได้แล้วครับ
ไหนอันไหนเมื่อกี้
นี่
ที่โยนให้พี่เมื่อกี้นี่
อ๋อแล้วมึงอยู่มาไหนอ่ะ นี่ครับได้แล้วนี่หัวประมาณนี้
อิ่มมั้ง
เราจะไปทำขนมหวานกันครับนี่ เดี๋ยว มาดูผลงานนะครับ เดี๋ยวขุดต่ออีกก่อน
อันนี้อะไรอีกเนี่ย
เดี๋ยวเจอเจ้าตาลเดี๋ยวอาจจะกินเจ้าตาล
ห่วย
จะได้กินไหมเนี่ย นี่นะครับเจ้าตาลนะครับ เน่าวะ
ใช่มันเน่าเหรอ
โอ้มันเน่าวะหัวหน้า
ฮะ
มันเน่าวะนี่
นะ
โอ้สา
ชิมดูดิ
โอ้โห โอ้โหตลาดมัน
ฝั่งนู้นเขาขุดแล้วเนี่ยพิยุทธ์เนี่ยก่อนนะ
เดี๋ยว
ขุดมาตั้งนาน
โอ้นี่
ฮะ
ไปดู
ลากมันเฉยๆใช่ไหม
หัวมันอยู่แล้วเดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆ
หัวมัน
มันหน่อยแท้
มันหน่อย
มันหักมันจน
ไม่ใช่แล้ว
ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับ ไปนู้น เฮ้ย มันไหน
ได้กี่ตันนะครับ
พูดว่าจะไปขาย ตอนนี้ราคามันสดก็ดีอยู่นะครับ3 บาทกว่า
สามบาทแล้วว่า นั่นนี่ก่อนเนี่ย ฝั่งนี้เขาขุดแล้วมั้ง
เหลืองนั่น
เออนั่น
เจอแล้ว
โอ้อันนี้อยู่ตื้นวะ ใกล้ๆเอง มา นั่นแหละครับท่านผู้ชม
มาเรียกมา เงินบ่
ไปใช้เบอร์แล้วอู้
อุ้ย หัวบอกงี้วะ
ไม่หัวหรือต้นมันเนี่ย
ไอ้ว่าหัววะนี่
คูดดูดิ
อ้วนๆไหม เห็นไหมเห็นบ่
อู้
เห็นบ่
ขึ้นใหญ่เลย
เงี้ยเดียววะ
อุ้ยใหญ่ของแท้แล้วเนี่ย
ของแท้ของแท้ของแท้ เอาละ
เอาละ โอ้ร้อนนะครับ เหนื่อยมากเลยครับตอนนี้
เอ้ยตรงนี้มันขุดง่ายวะ
เนี่ยครับ เขาเรียกว่ามันอะไรนะมัน5 นาทีใช่ไหม
5 นาที5 นาทีก็คือหาไม่เจอดูอ่ะเนี่ย
ฮะ
นี่
โอ้
แมนบ่นี่
แมนปะ
แมนเนี่ย หัวบักใหญ่ดีครับ
มาปลูกไว้ตอนไหนเนี่ย
ปลูกไว้ปีกายนี้ มันถึงขวบแล้ว
<laughs> มันกินได้ไหมเนี่ย
กินได้
ไม่ถ้าหัวมันใหญ่มันกินแล้วเมาไม่ใช่เหรอ
มันนี่มองไหนมันสับปะหลังบาดเขาไหมเนาะ
เอาเลย
เขาว่าหรอว่าให้เขาคือ
<laughs> อ๋อ
อุ้ยหัวใหญ่วะ
ของแท้ของแท้
โอเคครับ โอ้ ต่างประเทศก็มีคือกันเด้อพี่น้อง
เออ
ต่างประเทศก็มีครับ มันเนี่ย
ใหญ่กว่าบ้านเราอีกเนี่ย
ใหญ่เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
ว้าว
เว้ย
เฮ้ย
ยังวะ
อะไรวะ
เด้อโอ้มึงมาจ่ายกูโอ้
โอ้แตวแตกเลยวะ
ดู
ไม่ใช่งูดินนะ
งูดิน
ของที่คุ้นเคยยังจะกลัวมันอีก
เด้อ โอ้ โห นี่มาถึงนี่แล้ว ใช่ไหม หัวมันเนี่ย
หัวมันไม่ใช่หัวเขาแล้ว
เจ้าของเขาอยู่บ่วะ ไปเรื่อย ถึงไปด้วยวะ
หักดิหักโคนมันก่อนดิ
นี่ ไปแล้ว ท้องไหนท้อง นี่พี่
ไม่อดไม่อยากนะครับอยู่นี่
นี่ไปไกลอยู่ด้วย เอาสู้เลยเนาะ
ไปอีก สุดเลย
เห็นมั้ยเนาะ
ใช่มันหักแล้วเนี่ย
นั่นหักแล้ววะยังแกะนึง
นะไม่ฟันตรงนั้นนะ ฟันโคนมัน
นี่แล้ว
สุดแล้ว
เดี๋ยวซื้อนี่เนาะ
เออฟันเลย เอายกกันเลยนะ
โอ้โห เดี๋ยว ลอง
ยกเลยนะ
ยกเลยนะ
เอาละครับโอ้ ของที่คุ้นเคย
เอา ของที่คุ้นเคย ใหญ่จริงๆครับโอ้ย อุ้ยเลยหัวหนึ่งลงไปข้างล่างเลย
เออว่ะ เออ
ใช่
นี่แหละครับพี่น้อง มีใช่ไหมเนี่ย
นี่อีกเนาะ
ว้าว
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ควันพัน วันงูดินเลียนว่าตื่นเมื่อ ไม่อยู่ที่นี่ นี่ครับอีกหัวหนึ่ง โอ้ ใหญ่ขนาดนี้ก็เคยจับทุกวันนะสิ
ว้าว
โอ้ ตายแล้ว โอ้คักๆเลยครับ
โอ้ ของแท้ครับวันนี้
เดี๋ยวอุ้ยนี่หัวหนึ่งนี่
โอ้
โอ้หมานจังวะ ที่ว่าได้ครบหรือวัดนี่ นี่ครับ
โอ้แบบนึง คือมันแท้วะ
หมานี่ดีป่ะ โอ้ สิหาอยู่หากิน
เอามันมีไปนู่นด้วยเหรอ
นี่ หาอยู่หากินเพราะสำนี่สิเลียนมามเนี่ยละอ้าวมึงเนี่ย โอ้ ภาษามันหนึ่งไหม ว้า
กินมันไม่มาถึงซูดานเจเลย
มาไก่เด้มากินมันไหม หลายบ้านของก็มี ครับ มาแล้วมาแล้วนี่ อู้หัวใหญ่เฮ้ย หัวใหญ่อีกแล้ว
หัวมันใหญ่เกินมันเมาไม่ใช่นี่
มันสิเมาใส่เดี๋ยว นี่แต่มันสิบ่เหมือดเอ้ยมันเหมือดง่าย
โอ้ยนี่ฝั่งนู้นเลย
นี่ เอ้าอันนี้ทำไมมันน้อยแต่ว่า
มานแท้
เดี๋ยว สิบ่ได้ขวาหนูความสิคุดคักปานนี้ ออกว่า อันนี้กินได้ไหมนะ อันนี้อันเล็ก ได้ไหมดู อันนี้เขาเรียกว่าลากครับ
คุ้นมือไหมจะหยุด
คุ้นมือมากเลยนี่
เอาเนี่ยไม่ต้องเอานะ
ต้องเอาแล้ว อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ นี่นะครับอันนี้เนาะ โอ้ เนี่ยเอาเฉย
ว้าว
เอาไป
ทิ้งเถอะ
เอาซ้ำนั่น
นั่นแหละ
มันกินได้อยู่
อ่ะ
โอ้โห
มีของหวานกินแล้วครับพรุ่งนี้
นี่ครับ
โอ้ของแท้จะหยุด
โอเค พูดมันครับ
ตาไวเหมือนกันครับแค่วิ่งผ่านแวบเดียวเองเจอต้นหยุดวิ่งเลยครับ
หยุดวิ่งเลยครับ มึงใช้คำว่าวิ่งเลยเอ็ก มึงก็ตื่นมามึงก็พากูแหวกอันนี้มาเลย
เอาเพิ่งตื่นนะ โอ้ของแท้ครับ โอ้คือได้หลายแท้เนาะบาทนี้
เจ็บ
โอ้
บอกไป
ยัง คนเป็นร้อยแล้ว
เราว่าจะกินมื้อใครหรือบ่ที่ นี่เดี๋ยวตรงนี้ หัวนี่แหละสงสัยอยู่มั้ง
นั่นแหละอันนั้นน่ะน่าจะมีอีก <laughs> อาชีพเก่าจ่ายุทธนะครับ <laughs> ก่อนเราเป็นทหารนะเป็นไอ้ เจ้าไร่มาก่อนนะครับ ถอนมันอยู่บ้านนะครับ
แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนผมทำไมชีนะครับดูนะครับ
<laughs> เอา
ว่าแล้ว แม่อ่อนเถอะเนาะ
โอ้ โหขาดอ่ะ
นี่นะครับ โอ้
โอ้ยนี่ไอ้ที่ขาดไปเนี่ย
พอไปเนาะ หามือ น้ำปักดัก
โอ้ยเอากลับไงเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมาใส่ด้วยเนี่ย
นี่ นี่ครับหัวนี้ครับ เอาไหม
เอาสิ
โอ้ กับปล่อยแต่เนาะรักคนนี้ก็อยากบอกเนาะ
ทุ่มเทครับจ่ายุทธ
นี่ครับมาแล้ว อุ้ย นี่ว่าหัวอีกหัวหนึ่งว่าแม่นกัน แค่นี้ มันขาดตรงนี้เนี่ย
โอ้ ฮะ
ขาดตรงนี้เห็นไหม เอาวะ
เอาสิ
เจ้าของเขามาถือว่าจับผมว่า
ใครเป็นเจ้าของอ่ะ
มาปลูกไว้กูบอกเขาว่าใส่ปุ๋ยหรอกวะ มันขาดตรงนี้แหละ
นั่นไง นู่นนี่
นี่นะ
เออนั่น
นี่หัวหนึ่งขาดมั้งเนี่ย วะ
โอ้โหมีสองหัวนี่หว่า
ลึกว่ะ
งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
งัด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 เลยมึง
โอ้ของแท้
คือก็ วะ
พอยัง
มาแล้ว
พอนะ
ผู้หญิงวันนึงเดี๋ยว
<laughs>
ขาดปะ ไม่รู้ละ โอเคครับ พอแล้วจะเป็นลมหิวน้ำ โอ้ตาย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับเหนื่อย
ผมก็เหนื่อยมากเลย
เออมึงอะเหนื่อย
ผมขำเหนื่อย
โอ้ตาย
<laughs> เดี๋ยวไปดูของหวานครับ
เดี๋ยวเราจะเอา เรากลับไปยังไงอะ ตรงนั้นก็ได้นะจริงๆแล้ว เนี่ย
โอเคนี้พอแล้ว
แค่นี้พอนะ
ไปเอารถมาใส่ไหม
เดี๋ยว นี่ไงหัวหนึ่ง เนี่ยตรงนี้ก็ได้นะ ได้กินหลายคนเลยนี่ ไป
แค่นี้
เราจะไป
นะครับเดี๋ยวผมถือมันกลับค่ายก่อนนะครับ
ให้ เดี๋ยวจะมาดูจะรีวิว
ฝีมือช่างยุทธ
เวลา
เดี๋ยวจ่ายุทธจะรีวิวของหวานครับ
ใช่ถ้าเขาทำเสร็จแล้ว หรือ
เจ้ากลับไงเนี่ย
ขุดก็ขุดยาก ของใสก็ไม่ได้เอามา
เอางี้เลย
เอางี้แล้ว มึงก็ถ่ายอยู่นั่นแหละมึงไม่ต้องมาจับช่วยหรอก นี่ครับ
โอ้โกอินเตอร์ซะวะ
ไม่มดวะ ซอยไอ้เนี่ย เอากูนึกว่าติซอยเอาซอยใส่เจ้าของกันไหม ขอบคุณ มึงก็หวังดีเกินเนาะ โอเคครับ
โอ้ โอ้ โอเคครับ
เอาท่าเถอะ
ผมแบกจอบไหม ไป โอ้ ฮัลโหล my friend
This
this มัน
5 นาที good good good
good
อร่อย เขาว่าไงว่าอร่อยไหม เฮ้ย
Thailand
ไอ้
ฮะ
ไทยแลนด์ อีก
คุยเมื่อยมือหมดแล้ว
เดี๋ยว เป็นว่าไทยแลนด์กิน
ไทยแลนด์อี
มัน5 นาที
โอ้สำเนียงได้ปะ โอ้ตาย
แต่เขาก็อยากบอกกับเขาอยู่ แต่บอกกับเขาไม่รู้เลี้ยงบัดนี้ มันตาย แล้วผมว่าพวกนี้มันไปเอากันแล้ว มันว่าไงเรา อ้าว
โยนให้นกกินนะ
ปล่อยบ้านเป็นบ่ละเอา
ดูนกนะ
อู้
ไปตัว
ปลามันสู้
เท่าเป็ด
เอาจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันกระพือปีกนะ2 เมตร 3 เมตรเลยนะ ว่ามัน นกอะไรนะชื่อมัน
นกกระสาอะไรสักอย่างนี่แหละ
ชอบ หิวน้ำวะ โอ้ตาย มันก็หัวรอใต้เนาะ โอ้ตาย นี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะให้
ไป
จากกล้องทำให้กินนะครับ ถามว่าผมทำเป็นไหมของหวานผมทำไม่เป็นครับแต่ว่าผมชิมอร่อยทุกอย่างครับ
คราวนี้ไปโชว์นักกีฬานะ
โอ้ย อายเขา
ไปเนี่ย เออได้ไปดิ
ทางนี้ทางนี้
ไปนี่แหละเอาเลย เดี๋ยวนะครับ
โอ้ฮัลโหล เขาเตรียมไว้เขาเตรียมไว้ นี่นะครับ ฟองน้ำของเรา อันนี้น่าจะเป็นตาน้ำจากธรรมชาตินะครับ มันจะไหลมาเองครับ
ชิมดูดิ
เราจะขุดบ่อไว้ตรงนู้น
ต้อมกินของหวานไหมพี่
ครับ
กระชับมิตรครับ ฟุตบอลนานาชาติ
ถ้าพี่มีตังค์พี่จะซื้อให้เขาอยู่หรอก
<laughs> ไม่ต้องวิ่งแย่ง
ไอ้คนตั้งเยอะตั้งแยะเทปบอลลูกเดียว
วิ่งแย่งกันอยู่นั่นนะ
แทนที่เอาคนละลูกไปเลย
<laughs> โอ้ตาย
ไปทางไหนนะทีนี้
นี่ละ
ไปนี่นะครับ ตรงนี้นะครับเอาไว้เตะแกตรงนี้ครับ
<laughs> เจ๊แก แข่งกีฬากันครับ เราก็มีกีฬาเหมือนกัน
พอ
ครับอ๋อ
พวกนี้มัน VIP จริงๆนะ ขับฮอมาเตะบอลคิดว่า ดูอะ ขับฮอมาเตะบอลนะ
ไหนลองเราเข้าไปขับดูดิลองหมุนหมุนใบพัดดิ โอ้
ถ่ายแล้วครับ กินเบียร์กินมันครับผม
เพื่อกินมัน
มื้ออื่นอาจจะกินห้ำกินข้าวไปครับคิดว่า <laughs> มื้อนี้กินเบียร์กินมันไปก่อนมื้อนี้
เหมือนไทยเราทุกอย่างครับ
เสร็จจากงานซ่อมนะครับ
เย็นแล้วครับ5 โมงกว่าแล้ว
วันนี้ว่าจะไปถ่าย
โอ้ ยังรั่วมั้ยเนี่ย
ยางรั่ว หายแล้ว
ใช่ไหม รถพิชนนี่
หายแล้ว
รั่วดิเนี่ย
รั่วดิครับ
ชิบหายครับงานเข้าแล้วครับ
งานเข้าแล้วครับเห็นแล้วก็ท้อครับ
<laughs> โบนัสครับ
เห็นแล้วท้อครับผม
โอ้โห แสดงว่าเขายังไม่รู้ตัวเนี่ยเจ้าตัวเนี่ย ถึงไม่เห็นบอกเขา
ไม่งั้นแกบอกแล้ว
เออไม่เห็นบอกหรอ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปปะยากันก่อนครับ <laughs> โอ้ <laughs> ตามคำเรียกร้องครับผม
มาวันนี้
เนี่ยนะครับเชฟของเรา
ทำให้กู นี่ครับเชฟกล้องครับ